น้องกินอะไรอ่ะ
ก๊วยจั๊บครับ
ก๋วยจั๊บอีกแล้วเหรอลูก กินเกือบทุกวันเลยไม่เบื่อหรือไง
ไม่
ไม่เบื่อ น้องชอบเส้นเหรอลูก
ชอบครับ
อืม โอ้โห ไหนของน้องใส่อะไรมั่งเนี่ย หมูสับหมูยอ
ครับ
เลือดไก่
เลือดไก่เหรอ
น้องกินไหมอ่ะ ทำไมน้องใช้ตะเกียบเก่งจังเลยอ่ะ
พี่สอนใช้ตะเกียบก็เลยใช้เป็นครับ
พี่โอเชียเหรอสอน
ครับอยู่ในออฟฟิศตรงนู้น
เหรอ
ครับ
อืม หมดไหมเนี่ย อย่างเยอะ หมดไหม อืม อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหมลูก อร่อยหรือไม่อร่อยใส่หัวเนี่ย
อร่อยครับ
อืม แล้วตะเกียบเหล็กซะด้วย อร่อยอ่ะเอาเอาเอา ซดน้ำไหมเนี่ย ซดน้ำไหมไหนซดน้ำให้ดูหน่อยสิ ซดยังไง โอ้ยแบบนี้เลยเหรอลูก อือหือ มิติใหม่แห่งการกินนะคะ ยกซด ยกซด ยกซดแบบนี้เลยเหรอลูก ไม่ใช้ช้อนเลยเหรอ
ครับ มาฮะ
โอ้โห
จะเก็บสนุก